สวัสดีค่ะพี่น้องมากินอัน
น้องน้อง มึงกินละ
ตำกระท้อนใส่แม่เป่งกับมดแดงกันด้วยค่ะมีปลาแดกตอนน้ำค่ะ
นี่จ้ามันนี่ดิ
ฮ้อนค่ะเลยพี่น้องมาแต่ทุ่งนามัน
ทั้งผู้ขี่แบบนี้ทั้งปั่นเขาให้
นี่ มาแซ่บๆกันเด้อค่ะ ที่แรกว่าสิไปเฮ็ดกินพี่น้องมันได้กินมันหายากแม่มื้อนี้ บ่ค่อยได้กินง่ายๆ มาเด้อมาเด้อ แบบตำเอาเองค่ะ อยากบักสมมาหลายมื้อเหรอ
มันคือไป อันนี้จ้าไม่เป็นไม่ได้แจ้งมาแก่
นัวครับ ก็แล้วปลาแดก
ไม่ได้หอมหื่นอ่ะ
ปลาแดกนัวนัว ปลาแดกงาเขาเราเฮ็ดเอาเอง พี่น้อง ตอนปลาแดก
ว่าไปยังหอมกว่า
ตำกระท้อนให้มดแดง ว่าไปกินโดนเอื้อแต่พัก เขาเฝ้าพี่น้องห่านเวที หมอลำบ่อันนั้นปานใดเด้อกล้องเขานี่ล่ะ เนี่ยก็เต็มเนาะ
เงิน200,000มันไปโปรถใส่เงินเมื่อไหร่ มันก็จะฝากไว้ว่าจักบอก
สภาพเนี่ย หมดแดง หมดแดงสดๆจากห้างเลย
บอกว่ามากินมันยังเป็นอย่าง
ปลาแดก บ้าหลักมากินน้ำอยู่กินหมู
มันกินยังเลย
แซ่บอีหลี ปลาแดกแซ่บมันยังแซ่บเลย มดแดงก็สมๆจังเลย แต่ว่าบักกะทอดมันก็บ่ค่อยสมอะใส่มดแดงเข้าไปนี่แซ่บเลย
ไม่ได้บอกก็ทอดหวานนี่
มาค่ะพี่น้อง ไม่ได้มันผมใส่ได้มัน สองหน่วย ตำกระท้อนสองหน่วย ผู้มักอีหลีจังสิกินได้พี่น้องมันสม แซ่บคัก
อุ้ยเอาที่ฝอยไว้ใส่เนาะ
ฮะ
แก้วสนอก แก้วไปนั่น
ตั้งอยู่เทิงรถนั่นล่ะสอบนั่นน่ะน้อยๆนึง ต้องเอาลง
เขาโอ้ย เท่ๆมันหน้าเขาหน้าหุ่น
ปลาพี่น้องแซ่บคัก เนี่ยแตกเลยข่อย
มันได้ใจ
มาเด้อมาเด้อ บ่ต้องตำแหลกพี่น้องเฮ็ดคือตอนบักหุ่งมันแซ่บไอ้ยำ นี่ปลาแดก
เดี๋ยวว่ามันนองมุนจ้ะ มาขั้นเขียว มันรู้คือกัน
ฮะที่ตัวเงือไหม
เดี๋ยวยันเลยเดี๋ยวมันมาตัด บักเหี่ยวบักเหี่ยวหลัด
อะไรล่ะตอนปลาแดกไว้ ปลาแดกไม่ใช่เบิร์ดว่ะ เหลืออยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่มาสามตัวสามสี่ตัวมาเหรอ
ปากมันแข็ง
ว้าวที่ตัวคือหอนกันแต่ ประเทศไทย ทำยำอย่างเงี้ยก็กลางค่ะข้อ ผมก็ค่อยอยากกัน ไปตลาดมาวันอ่ะ ไปได้มาที่แรกก็บ่ได้ว่าสิซื้อดอกเลี้ยวไปเห็นซ้ำ
ราคามัน30 บาทนี่ก็
ฮะ
ราคา30 บาทนี่ด้วย
มันถือไหมพี่น้อง10 บาทได้บ้าง10 กว่าหน่วยพุ่นล่ะ มันเป็นต้นเพิ่นปลูกอยู่เรือนมันก็เลยถือค่ะมันไปซื้อมาจากเมือง บ่แม่นซื้อมาจากตลาด มันเป็นต้นอยู่เรือนเพิ่นเลย พี่น้องกระท้อนนะ นี่ละว่าหัน
จับหมดแล้ว
ตำสองหน่วยนี่แล้วว่าหันนี่ หมดละสิเบิดอยู่ดอกคือ ผู้ใดอยากกินก็จักตำเอาไหมเนาะ คันได้อยากนี่กินเบิดไอแหลดได้ดิ
ว่าคือสามคนขนาดสามคน
หมดแดงยังอยู่ในตู้เย็น
มันไปจับหมดแล้ว
สิจ้องไว้พารักแกค่ำเหรอพี่น้อง
สามคำ
หามันกินหาเพิ่นกิน
เกิดเรื่องจับ
คันบ่มีปลาแดกบ่แซ่บพี่น้องต้องสีกปลาแดกมันจั่งแซ่บ ปลาแดกกับมดแดงมันเข้ากันตัว
ถ้าไปได้ส่งไปเลย มันยังมาแก้มด้วยต้มใส่ปลาคนก็ใส่หลาย
เดี๋ยวลองกินในมันกันพี่น้อง ในมีแต่มดแดงกัดเต็มมดแดงตายอยู่ดิค่ะเขาเจาะนอกเย็นไว้เลยใส่สองบ่ได้ใส่สองฟรีซดอกใส่ในตู้เย็นไว้ซื่อ
มันก็ขามันดับเป็นยาเขาบอกมันจะอยู่ ยาโบราณ พวกเราห้ามมันเป็นยาโบราณมันหมดว่าข้ามันถึงแต่ข้าที่เหยียบหนังใส่เลย มันตัวไม่ได้ก็ตั้งขึ้นก็หา
จ่งไว้พันละค่ะ บ่หลายเด้อ บ่หลายเด้อนี่ หากเพิ่นกินมันหลายนำในบักกระท้อนซื่อเด้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้
มาแล้ว
ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดดอกคลิป ว่าสิกินซื่อล่ะ จั่งใดบุ งานบ่ได้เฮ็ดอีกไง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ